<laughs> อ้าวจดหรือยังพร้อมจดนะครับไม่จดดีกว่าผมยื่นให้เลยกล้องตัวนี้มันจะไม่เห็นนะอย่างเงี้ยจะไม่เห็นเอากล้องตัวนี้ดีกว่า ก็อีกตัวหนึ่ง อ้าว ตามนี้ไม่พูดดีกว่ายกชูให้เลย ตามนี้ เนี่ย จดเอาเด้อพี่น้องเด้อแคปเอาก็ได้ แคปอันนี้ก็คือเลข วิ่งบนนะบน7ล่าง8ตามสูตรนะตามสูตรบน7ล่าง8ครับบน7ล่าง8จับคู่วินมี28 20 80 27อันนี้ล่างนะครับล่าง28 20 80 27 0จะมาหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้ล่างไปดูบนนะครับบนก็คือ97 91 93 71 73เอ๊วิ่ง7ทำไมมี7แค่2ตัวขายคนก็อาจจะถามไปดูข้างหน้าครับไปดูข้างหน้าจะมี9ทิ้งห้อยไว้อยู่2ก็ทิ้งห้อยไว้อยู่จะลืม9 2 2 9ด้วยอ่ะบนนะครับ97 91 93 71 73ตัวนี้นะครับที่จับคู่ให้ส่วนเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งบนเนี่ยเน้น7 7ตัวเดียวโดดๆนะครับบนก็คือบนล่างก็คือล่างนะครับไผมีเงินหลายก็ไปทั้งบนทั้งล่างก็ได้เลขวิ่งนะครับบน7นะครับล่าง8ตามนี้ ผมกับโบหูคือกันว่า หวยเนี่ยมันจะมาตัวไหนจะออกตัวไหนหรือเปล่าวันที่17มกราคมรู้ผลสูตรนี้นะครับยังคงใช้ได้ต่อเนื่องแต่ นะใช้คำว่าแต่เข้าบ้าง หลุดบ้างเป็นเรื่องปกติแต่งวดที่ผ่านมาหลุด แต่ถ้าใครที่ดูคลิปดูดีๆหรือทำสูตรเดิม เราจะเห็นว่ามันเข้า5อะไรนะ58อยู่85มันจะเข้า85อยู่นะครับนี่มันจะเข้าตัวท้ายตัวนี้เดี๋ยวผม วงกลมให้แล้วยื่นให้มันจะเข้าตัวท้ายพอดีเลย ใครจับเล่นตัวท้ายเนี่ยเพราะไอ้สูตรนี้เดิมๆนะเดิมๆคนเก่าแก่เขาจะรู้นะครับ เดิมๆคนเก่าแก่เขาจะรู้แต่ถ้ามาใหม่มึนตึ๊บไม่รู้หรอก <laughs> อ่ะกล้องนี่ฮะเห็นไหมแดงๆอ่ะ85นี่ ตัวนี้นี่ตัวนี้นี่ฮะไอ้ตัวนี้แหละสูตรเดิมเขาจะจับคู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ล่างนะล่างก็คือล่างบนก็คือบนนี่อันนี้ล่างเห็นไหมแต่จับคู่เนี่ย ไม่เข้า วิ่งก็ไม่เข้า มาเข้าสูตรเดิมๆเก่าแก่ตามนั้นไอตัวที่เราให้ไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ตามนั้นนะครับ8 2 8 2 0 8 0 2 7 ล่างนะครับบน 97 91 93 71 73 เอาไปเป็นแนวทางก่อนอย่าเพิ่งเชื่อผมไปเป็นแนวทางก่อนผมไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรเช่นเดียวกันนะครับเอาไปเป็นแนวทางก่อนนะครับแนวทางในการไปหาซื้อลอตเตอรี่ไม่มีตัวเลือกไม่อยู่ในกลุ่มนี้ น่าจะโอเคแหละ แต่ว่าได้3ตัวเลยค่อยว่ากันใหม่นะครับมัน